กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคน เบิดสุหมองสุบอนเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกับบ่าวพามีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้ออ่าตอนค่ำๆเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งว่าบ่าวพามีก็เข้ามาหา ทางสร้างเพิ่นเจาะน้ำเจาะในแหละพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าเพิ่น ฮอดขั้นตอนใดแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่า ทางบ่าวพามีก็ซื้อเอ็มร้อยมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นมาสองคนเนาะ แล้วก็ท่อพี่น้องเอ้ยมาให้เพิ่น ท่องอเนาะเพิ่นสิมาใส่อันนั้นแหละ โอ้ ได้จักแมตแล้วเด้เนาะอันนี้ บ่าวพามีก็สิเอาเอ็มร้อยไปให้สร้างก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ เจ้าของเฮือนเพิ่นไปไสเด้เนาะพี่น้องเนาะคือบ่เห็น อ่าสบายดีอ้าย เอาเอ็มร้อยมาให้ <laughs> โดย ได้จักเม็ดแล้วนี่ ได้จักเม็ดนี่
ได้สามสิบแล้วได้ก้อนมันได้แล้ว
โอ้ กะว่าได้อยู่บ่ โอ้ เพิ่นได้สามสิบเม็ดแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเนาะ ตอนนี้ก็ทางบ่าวพามีก็ถ้าอ่า จ่ายเงินค่าสร้างเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่า ได้สามสิบเมตรแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเนาะก็มีสิทธิ์จะได้น้ำได้ในอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ถือว่าเพิ่นก็แบบเมาเบิดมือเลยนะพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เช้าเนาะ อ่าพอดี ตอนนี้ก็สี่โมงกว่าๆห้าโมงแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ถือว่าเป็นดินดำเนาะพี่น้องเนาะ ใครแต่ว่าได้น้ำให้นาเนาะแต่ละก็บ่มีน้ำพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเขาไปหานี่เพิ่นก่อนโอ้เปียกเปียเบิดพี่น้องเอ้ย พุ่นเนาะ กล้องสั้นๆหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่นอเจ้าของเฮือนเพิ่นนี่อยู่อยู่บ่ โอ้น่าจะบ่อยู่พี่น้องเอ้ย มาหาทางเพิ่นก่อน เจ้าของเฮือนบ่อยู่บ่เบา เจ้าของเฮือนเพิ่นบ่เห็นบ่
มาได้
โอ้ไปใช้เลย
จักเราไปทางใด
โอ้จักแมตได้หอสามสิบบ่
แม่นนะ
โอ
ควานเลยนะแล้วนะ
้ แล้วล่ะบ่
แม่นกำลังควาน
โดยโดย เพิ่นว่าเป่าบ่จังหวะมันจังใส่ฮะ
แม่นละ
โอ้ สามสิบเนาะสามสิบเมตรพอดีพี่น้องเอ้ย บดมือเท่าคำเพิ่นก็ได้
ให้เราหาลักไม้ให้ดอก
โอ้เพิ่นไปหาลักไม้ให้บ่ โดยโดย
ไปกระโดด
หาลักไม้แล้วก็เฮาโยกเอาเนาะ มันก็สำบาย ตอนนี้เพิ่นกำลังสิเอาท่อลงพี่น้องเอ้ย ทางอ่าแม่น้องเอมมี่เนาะพี่น้องเพิ่นเพิ่นว่าให้ไปหาลักให้พี่ว่า ลักที่ว่าเฮาเอามา นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ฟังลักแล้วก็บ่อนสิโยกน้ำเนาะ ถือว่าเปื้อนได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าทางหลังบ้านมันบ่มีน้ำพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสายน้ำเนี่ยมันจะมีสองสายเพิ่นว่าข้างหน้าแล้วก็ข้างข้างเนาะ เครื่องจักรเพิ่นพี่น้องเอ้ยโอ้ คักอีหลีอันนี้ ตอนนี้ก็ถือว่าสิได้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าตอนนี้เพิ่นกำลังสิเอาท่อลงพี่น้องเอ้ย ราคาพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นว่า หกพันบาทพี่น้องเอ้ย ถ้าเพิ่นใช้ได้ให้เนาะพี่น้องเนาะก็คือทางสร้างเพิ่นว่า หมื่นสองพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าเฮาโยกเอา เฮาบ่ได้ใช้ได้ก็คือ หกพัน พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาบ่มีไฟเด้เนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะจนค่ำจนมืดบัดนี้ ผู้ทางน้องอ่า เอมมี่เพิ่นมาแล้วสบายดีละ มาใส่ ซอยเวียกลุงโอ้คุณละกั้วบ่ เกลือไก่โอ้ถ้าแม่อีหล่ามาแล้วบ่ เพิ่นมาแต่ลูกก้าแล้วเนาะพี่น้องอ้าวโธ่ จนค่ำพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้แล้วอยู่ เดี๋ยวไปหาแม่น้องเอมมี่ก่อนพี่น้องเอ้ย อาโธ่ สบายดีเอื้อย ปานมาแต่ไสนี่นะ
ฮะ
มาแต่ไส
ที่นี่นะบ่
โดย
มาแต่ตัดเอาไม้รักอันนั้นแหละ
โอ้เว้นนี่เป็นลูกก้าบ่
บ่ได้ไป
มาแต่ไสซะ
โอ้ไปหานั่งดินตามภาษาคนโสดนั่นเนาะ
ไปหา ไปหานางลิ้นตามภาษาคนโสดโอ้สร้างว่าแท้นี่เนาะ มาแต่เช้าพุ่นออกมานอกพี่ก่อนมันบ่เห็นหุ่ง เออโธ่พี่น้องเอ้ย คิดว่าไปลกก้าดำนาฉันดอก
บ่ได้ไป
ดีใจอย่าบอกมาเฮ็ดเจาะน้ำสร้างให้นี่
โอ้ดีใจอยู่
โดย คิดว่าไปลกก้านะอะให้ขออนุญาตนะนี่
โดย
ไม่ก่อนโอ้ ดีใจอยู่บ่
ดีใจ
บัดนี้ก็สิได้ใช้น้ำแล้วบัดนี้ฮะ
โดย
จนค่ำจนมืดเพิ่นมาแต่เช้านี่ได้เอ้ย
โดย
เออ เริ่มค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้สิบ่เห็นหุ่งเนาะล่ะเนาะบัดนี้ <laughs> เฮาสิเห็นหุ่งอยู่บ่ยันคือมื้อนั้นอยู่เนาะ <laughs> โอ้น้องสาวพี่น้องเอ้ยอีหล่าดีใจบ่ได้น้ำสร้าง
ดีใจ
เออเพิ่นสิแล้วล่ะบ่หรือว่าจั่งใดเนาะยังอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยถือว่ายังโดนเติบเนาะเพิ่นมาตั้งแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ยอ่าตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะถือว่าน้ำในก็ได้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะได้แต่ว่าเพิ่นยังอ่ากวนบ่พี่น้องเนาะเฮ็ดให้มันฮูใหญ่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันก็ค่ำแล้วเนาะทางว่าพอมีก็สิจ่ายเงินให้เพิ่นซะก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นยังสิเฮ็ดบ่อนอันนี้อยู่พี่น้องเอ้ยอ่าอิหยังเพิ่นเอิ้นอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยไม้บ่อนโยกน้ำนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็สิเฮ็ดบ่อนโยกน้ำโยกในแต่เพิ่นก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือได้พี่น้องเอ้ยสามสิบเมตรเนาะความความสูงนี่สามสิบเมตรพี่น้องเอ้ยความลึกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ต้องขอโทษขออภัยความลึกนี่สามสิบเมตรแล้วก็เพิ่นสิขว้างฮู้พี่น้องเนาะเพิ่นก็ใส่ท่อใหญ่ไว้ให้แล้วก็เพิ่นสิเอาท่อลงอีกยังอีกแปดยังอีกแปดท่อเพิ่นว่าสิเอาลงพี่น้องเอ้ยแต่บ่าว Phami ก็สิจ่ายเงินให้เพิ่นก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเนาะค่อยค่ำลงแลงแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าเดี๋ยวสิไปหาทางสร้างเพิ่นก่อนอ่าโธ่คือว่าตอนนี้นี่ขั้นตอนใดฮะอ้ายตอนนี้ฮะตอนนี้ฮะขั้นตอนเอาท่อลงบ่
ว่าก็ตอนก้อนหูใหญ่บอนลงใดเลย
โอ้คือว่าได้เนาะโอ้สามสิบเมตรบ่
แม่นลงลงน้อยสามสิบเมตร
สามสิบเมตรเนาะคือว่าเขาสิจ่ายเงินให้ก่อนเด้อเนาะเพื่อเจ้าแล้วนี่ประมาณจักโมง
ประมาณแปดโมงก็แล้ว
ปาดแปดโมงเฮาแฮงอยู่ไกลซ้ำเนาะ
เอาให้ไกลแล้ว
มีแต่สิ โดยโดยอ่าเฮาเมื่อคนเดียวนะอ้ายโดยโดยมีแต่สิจ่ายเงินให้ก่อนเนาะ หกพันเนาะเว้ากันว่าหกพัน
โอ้น้ำบุญาไปแล้ว
อ่าเฮาเว้ากันแล้วกับเพิ่นโดยโดยอ่ามีแต่สิจ่ายเงินให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยอ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็สิจ่ายเงินทางให้สร้างเพิ่นเจาะน้ำก่อนโดยโดยเพราะว่าค่อยค่ำลงแลงเนาะอ้ายเนาะปกตินี่จักโมงเจ้าเมื่อฮอดเฮือนนี่
อ๋อคันแรกแปดโมงกับเก้าโมงสิบโมงก็ได้ฮอด
โอ้แปดโมงเก้าโมงพู้เฮาก็สิจ่ายเงินไว้ให้ก่อนเด้ออ้ายเด้อคือสร้างนี่สามสิบเมตรเนาะน้ำบาดาลนี่เนาะ
นั่นแหละ
โอ้รับเพิ่นรับประกันให้บ่
แม่นแล้วเพิ่นรับประกันปีหนึ่ง
รับประกันปีหนึ่งถ้าว่าน้ำบ่ขึ้นหรือว่าน้ำมันขุ่น
น้ำบ่ขึ้นน้ำบ่พอเพิ่นก็
โอ
โทรหาเพิ่นมามาซ่อมแปลงให้ใหม่
้ โดยโดยคือสร้างเดียวกันเนาะที่ว่าอ้ายเตียงเพิ่นหามาแต่ก่อนเนาะอ่าคือว่าสร้างนี่เพิ่นก็เคยไปเจาะให้หลายบ่อนเนาะพี่น้องเนาะก็คือ ค่าสร้างเนาะ หกพัน บาทเนาะเฮาก็สิมอบให้สร้างเพิ่นก่อนเพราะว่าบ่าวพามีก็ได้เมื่อไกลพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะอ้ายอ่ะ
ใจขอบใจหลาย
มีแต่เพิ่นเฮ็ดให้มื้ออื่นเฮาก็จังมาเบิ่งเนาะอ้ายเนาะอ่าถือว่าเพิ่นใส่แนวโยกแนวหยังให้ครบสุดเนาะอ้ายเนาะอ่ามีแต่ว่าขอบใจเนาะอ้ายเนาะ
ใจหลาย
เดี๋ยวเพิ่นก็สิเมื่อแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะสบายดีอ้าย
โดยเฮาก็อยาก
โดย ให้เอื้อยเนาะขอบุญขอบคุณทางแม่ใจดีเพิ่นเด้อเด้อเนาะเพิ่นก็อยู่ทางฝั่งไทยแม่ใจดีเพิ่นอยู่ทางภูเก็ตพู้นแหละเอื้อยเนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาทางน้ำทางในให้เจ้าก็ฝากให้เอื้อยพิมพ์เนาะขอบุญขอบคุณแม่เพิ่นเด้อเนาะโดย
โดย ขอขอบมุกขอบใจเนี่ยอันแม่ใจดีเพิ่นหลายหลายอยู่ทางประเทศไทยเพิ่นอยู่ทางประเทศไทย
โดย ขอบบุญขอบคุณเพิ่นแน่
ขอบมุกขอบใจหลายๆ
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
อ่าเบิดแล้วบ่
ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี
โดย อ้าวสาธุ
สาธุ
อ่ะอีหล่าบัดนี้อ่ะฝากขอบบุญขอบคุณทางแม่เพิ่นเด้อล่ะเด้ออ่ะยกมือขอบบุญขอบคุณเพิ่นอ่ะเดี๋ยวเอาไมค์ให้อีหล่าก่อนเนาะอ่ะน้องหล่าอ่ะขอบบุญขอบคุณทางแม่เพิ่นเนาะอ่ะน้องเอมมี่ขอบบุญขอบคุณ
น้องเอมมี่ขอบบุญขอบคุณ
อ่าแม่ใจดี
แม่ใจดี
อยู่ทางภูเก็ต
อยู่ทางภูเก็ต
ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮง
ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮง
ความเจ็บบ่ให้ได้
ความเจ็บบ่ให้ได้
ความไข้บ่ให้มี
ความไข้บ่ให้ม
ขอให้แม่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทร
ี ขอให้แม่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทร
ให้ลูกให้หลานไปดนๆเด้อ
ให้ลูกให้หลานไปดนๆเด้อ
ที่ซอยน้องเอมมี่ในมื้อนี้
ที่ช่วยน้องเอมมี่ในมื้อนี้
เจาะน้ำให้
เจาะน้ำให้
น้องเอมมี่สิเป็นคนดี
น้องเอมมี่สิเป็นคนดี
ของแม่
ของแม่
ตลอดไป
ตลอดไป
ขอขอบใจ
ขอขอบใจ
โดยอ่ะถือว่าแล้วเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
มื้ออื่นกะจังสิมาเข้าเบิ่งเข้ามาเบิ่งใหม่เนาะสำหรับมื้อนี้ก็ค่อยค่ำลงแลงเฮาก็เดินทางไกลแน่เนาะเอื้อยเนาะ
โดย โดยโดย
จังใดเฮาก็สิขอโตลาไปก่อนเด้อเนาะมื้ออื่นพบพ้อกันใหม่สบายดีล่ะ
โดยโดยโดย โดยสบายด
สบายดี
สบายดีก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะจากคลิปนี้ทางบ่าว
ี
Phami ก็ได้จ่ายค่าสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทั้งหมดทั้งมวลพี่น้องเอ้ยราคาเนาะเพิ่นใส่อ่าโยกพี่น้องเอ้ยเนาะบ่แม่นปั๊มน้ำบ่แม่นไดพี่น้องเอ้ยถ้าว่าใส่ไดนี่เพิ่นก็ไล่ราคา หมื่นสองพัน เนาะตอนนี้ทางบ่าว Phami ก็ได้จ่ายค่าสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้เพิ่นก็กำลังเอาท่อลงเนาะเพราะว่าค่อยค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิจ่ายเงินให้เพิ่นก่อนน้ำสร้างความลึกพี่น้องเอ้ยสามสิบเมตรเด้อเนาะสุดท้ายนี้ทางบ่าว Phami ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางแม่ใจดีเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยเนาะภูเก็ตพู้นแหละเพิ่นได้ฝากมาอ่าช่วย ครอบครัวน้องเอมมี่เนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อแม่เด้อให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมคำมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง แม่ทำธุรกิจการงานขอให้ราบรื่นขอให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานไปดนๆเด้อแม่เด้อเจ้าให้น้องเอมมี่มาในมื้อนี้ก็ขอให้กลับคืนไปหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุสำหรับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อบ่าว Phami ขอตัวลาไปแล้วสบายดีสบายดี